ນ້ອງບິວ ນ້ອງບິວ <laughs> ຢາກໄປໃສກໍອັນນີ້ບໍ່ລູກ?
ບິວຄືບໍ່ບິວນຳ
ບິວກໍບໍ່ຫັນໜ້າມາເລີຍອັນນີ້. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນນະ ລົດໄຟສານະ
ພິງ
ພິງ ໃຄອີກຄັນໜຶ່ງໃນບ້ານບໍ່?
ບ້ານມາ.
ເດີ ເພິ່ນເຕັມປຶ້ງຢູ່ ເພິ່ນຈົນແລ້ວແລ້ວໄປຈັກອັນນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ ໂອ້ ແຕ່ສຽງລຸງບຸນເຕັມເອັດຢູ່ນະ. ປ້າ ໂຕເຕັມເລີຍພຸ້ນ ເຊວໆຢູ່ນະບິວ. ອີຫຼ້າມາຫຍັງກໍມື້ນີ້? ມາແມ່ບອກປ້າລຸງໄດ້ໄໝ? ໄວໆ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າມື້ນີ້ ມາຜູກແຂນສາວມຸກດາວັນຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ເພິ່ນ. ໃຊ່ ເອີ ບໍ່ ອັນນີ້ກໍດຽວລະບໍ່?
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂອ້
ສະບາຍດີ.
ນ້ອງຖາມ
ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ
ຄືກັນບໍ່?
ຂຶ້ນຫຍັງນະ?
ອີຫຼ້າ ອີຫຼ້າສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລູກ.
ຂຶ້ນຫຍັງນະ?
ໂອ້
ໂດຍ
ຂຶ້ນ ເຈົ້າ ຂ້ອຍວ່າຢ້ານມັນຂຶ້ນໄປນັ້ນຕະຫຼອດ ຢ້ານເຈົ້າບໍ່ຄ່ອຍສັງເກດຫັ້ນ.
ຂີດອັນນີ້ນະ ມັນຂຶ້ນຕະຫຼອດບໍ່?
ໄປ ໄປກັນເລີຍ.
ອາລົມມັນບໍ່?
ໄປເລີຍບໍ່ນະ? ບິວ ໄປເລີຍບໍ່ລູກ? ອີຫຼ້າເບິ່ງນີ້ຕາມລົດເພິ່ນນະຫະ. ນະເອ້ຍໜຶ່ງ ນະເອ້ຍໜຶ່ງ ວ້າ ນາງໜຶ່ງ ອາ ວາສະໜາກໍມາບິວ. ສະບາຍດີເດີເອ້ຍໜຶ່ງ. ເດ້ຜູ້ວາສະໜາ. ເອີ ໄປເລີຍລະ ໄປທາງໜຶ່ງ. <laughs> ຄ່ອຍໆຍ່າງລູກ ຄ່ອຍຍ່າງມາພີ້ ຊິໄປຢຽບຫຍັງໃໝ່ນັ້ນ. ໃຊ່ນະເຈົ້ານະ ໃຊ່ເຮືອນງາມເຈົ້ານະ ເອ້ຍໜຶ່ງ. ແລ້ວໄດ້ອີກບໍ່? ໂອ້ ປ້າ ຄົນເພິ່ນຕ້ອງກິນດີມໃຊ່ນ້ອງພິງເດ້ ຫາພິງດູ ນ້ອງພິງຢູ່ຫັ້ນບໍ່? ພີ່ລະບິວ ພິງ ບິວ ພິງ ລັດຕະນາ. ໄປກິນອີ່ມເບິດລະບໍ່? ສະບາຍດີເດີ. <laughs> ໂດຍ ສະບາຍດີ ປ້າວເນາະ. ອ່ະ ເພິ່ນສະບາຍດີກ່ອນລູກ ສະບາຍດີເພິ່ນໄດ້ໄໝ?
พี่เล่นนะพิงอยู่พี่น่ะ ป้าตะ มีแต่อาหารว่างก่อนนะ เดี๋ยว <laughs> ยังอยู่บ่ โดย โดย
ใกล้ลูกเว้ย
ได้พิง เพิ่นซื้อมาได้ลูกเอ้ยนะ
ยิ้มให้เด้
รีบ
ไก่ก็อยากเนาะพิงเนาะ เผยแพร่พิงว่ะ
แต่เห็นอันนี้ เพิ่นยังเพิ่นทันได้แห่บ่
แห่แล้ว เพิ่นสิย่อข้าวแล้วในประเทศอะนะ เฮ็ดลูกว่าเฮ็ด มันเปื้อนนะ ไม่มีไปถอยไก่วะ ให้มัด เอาไว้เอาไว้ก่อนเนาะ
งามบ่ พี่น้ำน้องพี่ลูกมันทมน้ำพริกกัน จื้อ ทางใน ทางในก็ได้ โดย วาด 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 ว้าว หลายจิกแท้อันนี้ คือจ้า อ้วนตื่นหรือว่าไม่อ้วนนะ
ยังแน่ เป็นชง เขาชงของเพื่อนเสียงถามมา อัน ลูกบุญไปเมืองนะว่า
ล่มเด้อนี่
จงไปสักหน่อย เห็นอ่านอยู่
อ๋อ เพิ่นสั่งผ้าห่มหั่นบ่
ยัง
ใกล้ๆ
ไก่บ่ลูก
เอาไป
เอาของน้องนะ
เพิ่นบ่เคยเห็นไก่วะ
นี่ลูกไก่ไก่นี่ นี่สองโต๊ะนี่ต่อกันนี่เฮ้ย จัดสองโต๊ะเลยนะ ต่อกันมันจะเป็นระเบียบแล้วก็หาโต๊ะมานั่งนะ
บ่ต้องนั่งแล้ว มีตู้แล้วนั่งขาก้อยห่างอยู่ถ่าแล้ว
ไม่ตู้นั่งกับจัดมาหาดินบ้างต่อกันนะ
ข้างในก็เต็มได้เนาะ สีนี่ก็งามเนาะเฮือนแล้วเนาะ อันนี้เป็นหน้าไปแถวหน้าบ่คือเฮือนนี่ไง
เฮือนหมอคุณนา
หวยเอื้อตีเลยจู
แม่ตี
โอ้ย เอ้ย หยอกกันชื่อกา
จับรีวิว จับรีวิว
เออ รักกัน รักกันลูก รักกัน
นี่
เออ
ยายน้องลูก
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดไปซั่นล่ะ
เฮ็ดแล้ว บ่เฮ็ด
จับเลยน้อง บ่เฮ็ด จับก็จับนำน้องล่ะ เออ รักกันกับน้องล่ะ
มันจะไปไหวโลเล่เลย เห็นว่าอุโชว์เนาะ
ว่าหมอคนนาใช่ไหมครับ
กินนมเก่งเด้ เก่งโอ้
เห็นหมอคนนา
ยายมายายกับยายแนวอื่นบ่ได้บ่นะ
ยังบ่ถึงเวลา
ยายแนวอื่นบ่ได้บ่ มาฮอดกันเรื่องนี้นี่เนาะ ยายบีบแก้มน้องแฮงแท้เลย
ไปเนาะ นางเอกนี่ผ่านแขนไป
พิงยกกันเลยนะพิง
เอาผูกให้แน่นี่
ผูกแม่ไหมแม่ลูกไผ่จ้ะนะ
บ่เอาเพิ่นว่านั่น
ฮะบ่พูนพูน เพิ่นบ่ยิ้มบ่หัวเลยพุ่นน่ะ
เอานั่นได้แค่นั้น เอาทางนี้ ทางนี้ ได้ข้างไหน อ้าว ให้กว่านี้ ให้กว่านี้ ดีกอดเข่ากอดเก้ากอดคอนมาเด้อ
โอ้ ว่าเป็นเลย
ยังก็เนาะ อะไรก็ได้ เด้อ นางเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ เด้อ
ใช่ มันจะมากับไผนะ จะมากับไผ
โอ้ บ่ไหวเลยนะ เพิ่นเห็นซะพง
เด้
แฮงเด้อนางเด้อ หูเด้อ เด้อ ใหญ่สูง โดย ใหญ่สูงเด้อ ทูจ้าบัดนี้ จ้า จ้าบัดนี้ จ้า
โจมึงได้นี่
สบายดี
ฮะ ซั่นเลย บ่เห็นหน้ากันละมื้อเห็นลืมกันเนาะวิว เอ้ย จับมือ จับมือ
จับคนเอากัน ให้เจ้าเป็นสาวผมยาวรักขนอง ให้เจ้าเป็นคนฮู้ของพ่อของแม่เด้อ เด้อ
โดยค่ะ
แม่อ้วน แม่ตุ้ยยังนี่ โดย ยาวเกินนะ แม่เด้อ เจ้าคือบอกว่าพ่อแม่ได้กินเหื่อกินแฮงเด้อ
โดย นมมือแม่ทูใช่ลูก ทู
เป็นแม่เฒ่า
จะว่าให้แม่ตุ้ยเอ็นสอนคู่มื้อยังดิ
ได้ยินตุ้ยว่าคู่มื้อเด้
อันนี้เด้เพิ่นว่า พอได้เปลืองผ้าผูกแขนเพิ่นลูก มาให้สบายพี่มา เอาลูก สาวมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาฮอดท่านได้ผูกแขนเพิ่นย่อเข่าก่อนบัดนี้เนาะ กินข้าวก็จังไปผูกแขน ผู้คนงาม บิวไปเอื้อยยัง
เข้าไหม ไปดิ เข้าไหม
สบายดีเด้อคนงาม <laughs> โดย
จื่ออยู่เอ้า
จื่ออยู่ เพิ่นจื่อคือหยังนี่
ชื่อหยังบิว ชื่อหยัง
เอื้อยยังลูก เอื้อยยัง เขินเวลาสิมาหลายคนสินะเขิน
เด้อกระตูนะ เอามาอีกเด้อ มีแต่น้ำ บ่มีข้าวปุ้น เราบ่ได้ยินแน่ บ่ได้ยินจัก
เล่น ข้างในเพิ่นก็เต็มเลยเนาะ ไง ยังบ่ออกมาอยู่
ยังไงน่ะ
อย่าเฮ็ดอะ อย่าเฮ็ด อย่าปักจู เราเลี้ยงไก่หลาย ต้มไก่บ่บิว ต้มไก่ลาบเป็ดเนาะ แซ่บเนาะ
อันว่าสำหรับอันนั้นเขาว่าอยากมีหยังแกงไก่นะ ชวนพ่อมันไปซื้อมาแกงกว่า อยากแกงไก่นะ ชวนไปแกงไก่ใส่อันนี้ยังไม่ส้มนะ
อ๋อ แซ่บเลยเนาะ
เฮาเพิ่นอยากเลย
แต่ว่าไปเกือปลาอยากชวนน้องอยู่
เอื้อยไปแล้วได้วานนี่
แม่น้องน่ะ ขี่รถได้แล้วนี่นะ
ไปเด้อ นั่งรถไปนำพ่อเจ้าเด้อ
เขาจอดนี่ก็ให้ ขี่รถนะ คันเขาจอดเขายังนี่ให้
เห็นพ่อพายกระเป๋าแต่งตัว
ติดเด้อ
ล้างมือ
เเคยไปเกลือปลา
ไป
เฮาก็เคยไปแต่ตอนอยู่ไทย
บ่ คักบ่อยู่ไทยอะ
ถึงป้าเลยฮะ นะ ทั้งประเทศจะได้อยู่
ปลามีแต่โตใหญ่
อันนี้ก็ใหญ่เนาะวิว ใหญ่บ่วิว
ส่ำแขน ที่กายแขนอีก
ส่ำน้องวิวนี่ปลานะ ส่ำวาสนานี่
ปลาไหล
ปลาใหญ่ ไปกดแบบใดก็คือเก่งแท้นี่ กลับบ่บัดนี้ โดย บัดนี้ก็ผูกแขนน้องน้อยทั้งสาวมุกลาวันเพิ่นแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ในเฮือนเพิ่นเปิดเพลง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยถ่ายบ่ได้เนาะ ก็เลยกลับมาแล้ว ตอนนี้ให้พ่อเตียงเพิ่นมาส่งอยู่เฮือน พ่อเตียงพาไปเวียก
โอ้ย ไปเวียกก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ตอนนี้
เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปเลย
ออกสงกรานต์ ออกสงกรานต์ วานก็ตื่น 4 โมงเนาะ เจ้าตื่น 3 โมงเนาะ
2 โมง
2 โมงบ่ เฮาออกไปเนาะ เฮาออกไป 4 โมงวานนี่ ก็เลยบ่ได้คลิป พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เด้งได้เช้าแน่มื้อนี้ มื้อนี้แดดเด้อวิวเอ้ย มื้อนี้ แล้วก็มักม่วนนี่เนาะ ตู้ติดกับหัวแล้วเลย เสียงดังตึงตังตึงตังอยู่ พ่อแม่พี่น้อง เอาดู อีหล่ากินข้าวอิ่มได้ กินให้คุ้มได้อีหล่า กระปุ้นก็บ่จับหนึ่ง กระปุ้นจับหนึ่ง ได้กินน้ำ
มีแต่
เพื่อนให้
แต่บ่ได้กินบ่กินนี่ ท่านนี่อยากให้เช้าเนาะ ฮอดได้เฮือนแล้วนะ
มันบ่เคยละ โอ้ย
ฮอดเฮือนเฮาเด้ เออ ฮอดเฮือนเฮาแล้วอันนี้ วุ่นวุ่น เอ้า ประตูมาฮอดแล้ว ประตูมาไปด่าไม่อ้วนมาพอดี แม่นบ่ ไม่อ้วนนะ แม่นบ่ โอ้ ไม่อ้วนก็มา ป้า ข้างหลังเซ็กซี่แท้อันนี้วิว ว่าอย่าไม่อ้วนเด้ แน่น่ะ อ้าว เด้อ คักแท้เสียวิว ไปลูก ลงมา คักแท้บ่ไม่อ้วนเด้อ ถ่วงไม่อ้วนเด้อ ไป เอ้ย บ่ได้เมือเบิ่งทางเจ้าสาวเพิ่นเนาะ ปืนพุ่นละ
เออ
บ่ได้ซื้อหยังให้ทางเจ้าสาวเพิ่น ซอยหยังทาง
แหม มีแต่น้ำในแหละ ช่วยดอกเบี้ย ช่วยซีน เออ ซีนก็ได้ก็เนาะ
ซีนนี่ต้องเอาสวรรค์มือฮื้อพุ่นละว่าบ่
ลงหาซื้อเอา
มีแต่ซอยน้ำ พวกน้ำพวกหยังหั้นได้เนาะ โอ้ย โอ้ย ไปไปพี่น้องไปเลยบ่
เดี๋ยวจักหน่อย
ป้าเสื้อขาดเฮ้ย เสื้อขาด
ตายแล้ว
โอ้ยม่อนมึงเนี่ยคนมีเงินชื่อได้นี่นะ ตายขี้บาปได้อีตนดิ
ใจมาก สบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อทางนี้สบายด
นี่อยู่สบายดีลูกี สบายดี สบายดี
<laughs> คืนเด้อ
เขิน
ยังโดนะ คนแต่มาแท้นั่นน่ะ
ร้องเพลงมาสิ
อุ้ยตาย
มาที่ใส่
มาแต่ผูกแขนเพิ่นเฮ้ย
นั่นหัว
ใช้ผายอันน่ะผูกคอยนี่น่ะมีซ้ำเส้นนะ
ไปแน
ได้ผายมานะ
่
ผายมานำมาสิผูกแขนแล้วยืนเงินกับหมอนให้เรา ก็ได้ยา
เอาบ่ได้บ่
ได้อยู่ ก็ได้บ่ได้ผูก <laughs>
เอายังนะ รถ
บอกไม่อ้วนดูมึงดูเสือไม่อ้วนนะ โยมนะแม่มนี่ดู
บ่คือนะพี่ ขาดนะ บ่มีดอกเบี้ย บ่ได้มีหรอก
จับเจือจะบอกไม่อ้วนไหม เอ้า เอ้า
มือเราเป็นยังหิวนะ มือสั่นเนี่ย
เอ้าเสียงกระตุกแด่เอ้า
มือสั่นนะ
ได้กินอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
จับมือไม่อ้วนไว้เออเก่งเก่ง
มือสั่นนะลูก
เอาน้ำแม่กินนี่ดู บิว น้ำเย็นแม่กินนี่ก็อยากเลย ไว้
ใช่ปะ ยำให้เบิดก่อน บ๊ายบายใช่ยัง
ไม่ไหวใช่ยังเก่งแม่งามใช่ไหมน่ะ
กินให้หมดก่อนกลืนก่อน กลืนก่อน เดี๋ยวติดคอ
นี่คือปลาหมึกได้ปลาหมึกได้บิวคุณโล
กลืนก่อน กลืนก่อนในปากอ่ะ กลืนก่อนไม่ให้กินหรอก
ไว้เออ
มันเหนียวมือมันเหนียวมือว่าจับกันเลยลูกมีอ้วนจับให้มันเหนียวลำคลืออยู่
บ่เจ้า สมไล่เถอะก่อน
บาปไรบอกมีอ้วนเนี่ย นี่เรื่องของฝากตะเวียงค่ะวิว เจะตู้เย็นได้มันวานนี่มันแตงโมนะ มันบูดได้หันกัน
ใส่แล้ว มันบดอันหก
ว่าเพิ่นขายได้อเพิ่นขายว่าได้ค่ะเฮ็ดได้
กิน
มือต่อมือบ่หรือวันไหนเนาะ
มือต่อมือแล้วเขาขายดีปะนะ
ว่าเพิ่นขาย24 ชั่วโมงดิ หากันมาฮอดบ่
เออว่าไปเอานะ ไปเอา พักหนึ่ง เนาะ
คือเห็นอยู่รถลงจากรถบุวะบุวะบุวะอยู่บิวมันไม่อ้วนตัวมาแล้วบุวะบุวะอยู่
ด้วยไปเอาขนมปังมากินอีกไหมลูก ไปเอาขนมมากินอีกไหมในตู้เย็นนะ
ตาขนมลำเด้อเด้อ มันเป็นกระต้มเด้อ
เจ้าหาขนม
เฮ็ดสิเด้อเฮ็ดสิเด้อ
จะหาขนมดำบ่มีหรอก
เอาสองมัดสิเด้อ จักอยู่ว่าสองมัดนะ ไอ้อ้วนลงไปป้าเลย ไปไม่ตู้ ไปเป็นหมู่ตู้ เอ้า
ก็คิดว่าพุ่นว่า
แม่นต่อแล้วมีเสียงเพลง อ้าย สิให้ยังโดนะ
ไปแล้วว่า เอ้ย คิดได้เลยนี่
มึงแน่นะ เอ้ย เอ้ย มึงแน่น้องพิงได้เอ้ยมาน่ะ เอ้ย ทางนี้แกเอ้ย ไม่ตู้บ่เมือทีหนึ่ง
ตู้ยังบ่ได้เมือ
เยอะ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 เด้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย สบายดีเด้อไอ้หนึ่งเด้อ
ไปได้น้องเบลดี้นะ
แน่เอ้ย มือปลาอะไรให้นะ โดยเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปลาไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ